วันนี้นะคะกิฟจะมารีวิว bolon คอลเลกชันใหม่ปี 2023 นั่นก็คือ Collection Winter เริ่มรุ่นแรกกันเลยนะคะ BH6009 ค่ะ รุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน นี่เรามาใส่รุ่นแรกกันเลย รุ่นแรกที่กิฟเลือกนะคะ คือกรอบใสขอบ pink gold นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบทรงเหลี่ยมๆเนาะ ทรงตัดเหลี่ยมอย่างนี้ ตึ๊ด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 อย่างนี้ ใครที่หน้ากลมเหมาะเลยค่ะ คุณมาถูกทางค่ะว่าคนหน้ากลมก็ต้องใส่จุดเหลี่ยม แต่ความเหลี่ยมอันนี้ไม่ใช่เหลี่ยมธรรมดานะคะ เพราะเขาว่ามันมีถึง 5 เหลี่ยมด้วยกัน นี่ อันนี้กิฟเรียกเองนะคะ เราเข้าใจตรงกันว่า 5 เหลี่ยมคืออะไร 5 เหลี่ยมก็นี่เขาจะมีหลายมุมหลายมุม เขาไม่ใช่เหลี่ยมแบบเป๊ะๆให้แบบเด็กเนิร์ด อันนี้เรียกว่าเหลี่ยมเก๋ไก๋มีสไตล์ค่ะ นี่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 นะคะ ก็มีทั้งหมด4สีนะคะ ถ้าเกิดใครชอบหรือสนใจอย่าลืมนะคะ รุ่น BH6009 ค่ะ เรามาดูรุ่นต่อไปกันดีกว่าค่ะ นี่ของมาสดๆร้อนๆจากเมืองนอกเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น BH6017 นะคะ รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งหมด4สี อันนี้ก็จะเป็นสีเทาใสค่ะ มีขอบเป็น pink gold อันนี้ก็จะเป็นเทาล้วนค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสี brown นะคะ ที่ไล่ขอบล่างเป็นสีใส ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรุ่น สีใส แล้วก็ขอบ pink gold ค่ะ นี่คือรุ่นนี้บอกเลยว่า winter ใช่ไหม เขาก็จะเน้นความใสๆเทาๆขาวๆนวลๆให้เหมือนหิมะนั่นเอง มาเดี๋ยวกิฟมาลองให้ดูเลย นี่ เป็นยังไงทุกคนเข้าไหมคะ ถ้าเข้าก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เรามาดูรุ่นต่อไปเลยดีกว่าค่ะ รุ่นต่อไปมาเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ BJ3185 ค่ะ เป็นรุ่นทำจาก acetate นะคะกรอบแว่นเบา ทรงเหลี่ยมค่ะ ซึ่งด้านในเนี่ยเห็นปะเขาก็จะมีแป้นพลาสติกตรงนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวลองใส่ให้ดู นี่ ถ้าเกิดแบบว่าสไตล์แบบเข้มๆคลาสสิกนะคะ แนะนำสีดำเงาค่ะ แต่ถ้าเกิดสไตล์เป็นผู้หญิงนะคะกิฟรู้สึกว่าสีน้ำตาลจะเข้าสุด เพราะว่ามันจะทำให้ผิวเราผ่องขึ้นเห็นไหมต่างจากเมื่อกี้ไหมอันนี้มันจะทำให้ผิวเราผ่องขึ้นแล้วเขายังมีลูกเล่นก็คือ two-tone ตรงนี้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดใครจะเป็นแบบว่าสายผู้ชายแต่ไม่อยากเนิร์ดนี่ค่ะ สีเทานะคะ นี่รุ่นนี้ ส่วนถ้าเกิดชอบความเป็นผู้ใหญ่หรือจะซื้อให้คนที่อายุมากกว่า 30 up อะไรอย่างนี้กิฟอยากแนะนำสีนี้เลย นี่มันสีออกแนวโทนชากาแฟเห็นปะเห็นไหม เรายังมีความไล่ขอบตรงนี้ด้วย แล้วส่วนมากถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดแนะนำแบบพวกผู้ใหญ่ที่อายุ 50 40 หรือ 60 อัพขึ้นไปนะคะ เขาชอบกรอบแว่นทรงเต็มแบบนี้ เห็นไหมกรอบแว่นทรงเต็มแบบนี้ เพราะเขาจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยนั่นเอง เรามาดูรุ่นต่อไปกันดีกว่าค่ะ รุ่นนี้นะคะ นี่จะเป็นทรง cat eye นะคะ ซึ่งมี2สีด้วยกันค่ะ อันนี้สีดำ ส่วนอันนี้เป็นสีเทานะคะ เทาอมกาแฟอย่างนี้ดีกว่า นี่เห็นไหม ผู้ชายแนะนำสีนี้ ผู้หญิงแนะนำสีนี้นะคะ ซึ่ง2สีเนี่ยสวยเหมือนกัน แต่มันก็แตกต่างด้วยว่าจะใส่งานไหน อันนี้ก็งานทางการหน่อย อันนี้ก็จะเป็นงานที่แบบว่าแฟชั่นคลาสสิกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้กิฟจะมาลองรุ่นนี้กันนะคะ BJ3191 ค่ะ นี่เห็นไหม ด้วยความที่กิฟก็ทำผมสีทองด้วย กิฟเลยชอบแบบแว่นสีประมาณนี้มากกว่า พอรู้สึกว่าใส่แล้วมันหน้าผ่องขึ้นอะไรขึ้น แนะนำรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น BH6007 นะคะ อันนี้เน้นทรงเหลี่ยมเลยค่ะ เขามาทั้งหมด4สีด้วยกัน อันนี้สีดำ สีใส สีดำทอง อันนี้สีเขียวค่ะ ขอลองใส่สีนี้ เพราะว่าเป็นสี limited จริงๆ ปกติbolonเขาไม่ผลิตสีนี้มานะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าคอลเลกชันพิเศษของ winter เขาค่ะ นี่อ่ะเห็นไหมเห็นไหมมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเนี่ย เห็นปะ อันนี้คือหน้ากลมเราตัดเหลี่ยมค่ะ หน้ากลมตัดเหลี่ยม หน้าเหลี่ยมตัดกลม รุ่นนี้ก็คือรุ่น BH6008 นะคะ เขาก็จะมา4สีด้วยกัน สีแรกเลย สีใสนะคะ หรือเรียกว่าสีคริสตัลนั่นเอง สีอันนี้ก็สี gray นะคะ จะเป็นเทาใสละมุนละมุน ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นสีดำดำเงินนะคะ ก็คือกรอบดำเงา ขากับดำเงินค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นสีใสเหมือนกันค่ะ แต่ข้างในสีเงินนะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองแว่นรุ่นนี้ให้ดูค่ะ เราขอเป็นรุ่นนี้นะคะ เพราะเป็นรุ่นสี recommend ค่ะ ขายดีทุกเทศกาล โอเค มาลองรุ่นนี้กันเลย แว่นนะคะทำจากเบต้าไทเทเนียมค่ะ สามารถตัดเลนส์ได้ทุกแบบเลยนะคะ คือแบบใส่แล้ววัยรุ่น ใส่แล้วเหมือนไม่รู้ว่าใส่แล้ว คือแบบ10ไปปลาย20 ต้นๆได้เลย เราไม่ต้องห่วงนะคะว่าแปะแว่นเราจะเกินอายุมาร้าน GIFTGREATS บอกเลยว่าแว่นสวยทุกตัว รุ่นต่อไปนะคะ รุ่นนี้นะคะ ขอแนะนำ BJ3168 ค่ะ วันนี้นะคะเรามาให้ทดลองใส่2สีด้วยกันค่ะ มองข้างนอกนะคะ จะสีเดียวกันอ่ะขอซูมข้างในเลยดีกว่า ข้างบนจะเป็นสีดำลายกัดนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นสีดำเงาค่ะ ซึ่ง2อันนี้บอกเลยว่าไม่แตกต่าง <laughs> ไม่แตกต่าง แค่มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง เรียกว่าแว่นคู่ดีกว่า คู่นี้ขอแนะนำคู่ชายหญิงนะคะ แนววินเทจนะคะ ก็แนะนำทรงนี้ค่ะ รุ่นนี้อันนี้ผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้ หรือจะเป็นเพศเดียวกันก็ใส่ได้นะคะ เพราะว่าแว่นเรายูนิเซ็กค่ะ BJ3192 ค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นทรงเหลี่ยมนะคะ นี่เหลี่ยมประมาณนี้ เขาก็จะมีแบบว่ามีความลูกเล่นตรงขาแว่นด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ กรอบเหลี่ยมอ่ะมันดีตรงที่ว่านั่นแหละคนที่หน้ากลมอ่ะเขาจะชอบมากปลื้มมาก ซึ่งหญิงไทยอ่ะบอกเลยว่าหน้าอาจจะมีความหน้ากลมเกินครึ่ง หรือบางคนแบบไม่มั่นใจฉันอยากผอมก็นั่นแหละค่ะ ใช้ทรงเหลี่ยมนะคะ ตอบโจทย์ได้หมดเลย BJ3180 ค่ะ สีดำเงา นี่ประมาณนี้เนาะ โอเค เราไปกันต่อแบบยาวๆเลยนะคะ รุ่นนี้ BJ3166 ค่ะ เลนกว้างถึง 47 มิลลิเมตรเลยอะถ้าเกิดใครชอบแบบเลนใหญ่ๆ เพื่อมุมมองกว้างอย่างเงี้ย แนะนำรุ่นนี้นะคะ รุ่น BT1616 ค่ะ คือไทเทเนียมอะเขาก็ดังเรื่องความเบา ความสบายอยู่แล้ว นี่ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ย ความเบาความสบาย ใส่เหมือนไม่ใส่ก็แนะนำไทเทเนียมนะคะ BH7010 ค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นทรงเหลี่ยมเหมือนกัน แต่เป็นเหลี่ยมสั้นกว่าเมื่อกี้ ถ้าเกิดลองเทียบนะคะ แว่นเหลี่ยมเหมือนกัน แต่อันนี้เหลี่ยมยาว อันนี้เหลี่ยมสั้น ลองมาดูว่าเหลี่ยมสั้นจะเป็นยังไง คนหน้ากลมใส่ผ่านไหมอ่ะ ลองมาดูกันว่าใส่ผ่านไหม โอเค นี่นะคะก็เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งของกรอบแว่น bolon Fall Winter ปี 2023 ค่ะ เดี๋ยวไปดูเราต่อไปกันดีกว่า ไปเลย โอเคค่ะ เรามาต่อรุ่นต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ นี่รุ่นนี้ BJ6112 ค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน นี่ อันนี้ก็คือสีดำทอง สีครีม นี่ แล้วก็มีสีใส แล้วก็เป็นสีเทาค่ะ ทาดา โอเค สีนี้นะคะก็จะเข้ากับสีผม <laughs> เข้าหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราคิดว่าเข้าเองค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ แต่น้ำหนักเบามาก เบาเธอ เนี่ย เบาจริง เบามากๆ เรามาดูรุ่นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ รุ่น BT1615 นะคะ เขาก็จะมีความคิ้วบน แล้วก็กรอบล่างเขาก็จะเล็กนะคะ รุ่นนี้มาทั้งหมด 5 สีด้วยกันค่ะ สีที่กิ๊บใส่อยู่นะคะ สีดำ อันนี้ดำทอง อันนี้สีชมพู แล้วก็ดำเงิน และสีสุดท้ายก็คือสีชมพูแบบชมพู ชมพูเข้มกว่าอันนี้เห็นไหม ดูดิเขาก็ใส่ใจเลยนะ สีเหมือนจะคล้ายแต่ไม่คล้ายกันนะคะ นี่อันนี้โชว์ให้ดูพร้อมกันค่ะ 5 สี ใครชอบรุ่นนี้สนใจสั่งได้นะคะ มันก็จะเป็นทรงเหลี่ยมแต่ขอบข้างล่างเป็นมน เพื่อให้คนแบบไม่ชนโหนกแก้ม โอเค ถ้าเกิดใครชอบรุ่นนี้นะคะ สามารถสั่งได้เลยนะคะ เป็นเบต้าไทเทเนียมค่ะ รุ่น BT1615 นะคะ ผู้ชายสายเทพผู้หญิงสาย cool นะคะ นี่รุ่นนี้รุ่นที่รอคอยมานานเป็นไทเทเนียมนะคะ รุ่น BT6021 ค่ะ โอเคเรามาลองใส่กันเลยดีกว่าค่ะ รุ่น BT6021 นะคะ มาด้วยกัน4สีค่ะ สีสวยทุกสี รุ่นนี้ความพิเศษเขาก็คือมีคานตรงกลางนี่เนาะเห็นไหมใครเห็นคานตรงกลางบ้าง ความคานตรงนี้ทำให้คนไม่รู้เลยว่าอันนี้คือแว่นสายตา นึกว่าแว่นแฟชั่น แต่ทุกตัวของเราสามารถตัดแฟชั่นได้เลยนะคะ ส่วนมากรุ่นที่ขายดีสีที่ขายดีร้าน GIFTGREATS ก็คือสีเทานั่นแหละ รองลงมาก็จะเป็นสีใสนะคะ นี่ โอเค เห็นแล้วใช่ไหมเอ่ย ใครชอบรุ่นนี้นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เราก็จะรีวิวให้ทุกคนได้ดูเอง BT1605 ค่ะ BT1605 นี่จะเป็นรุ่นนี้นะคะ เหลี่ยม เหลี่ยมจริง เหลี่ยมเหลือเกินอ่ะนี่ ถ้าเกิดเราหน้ากลมอะไรเราก็ต้องใส่เหลี่ยมนั่นแหละค่ะ คือคำตอบรุ่นนี้นะคะ ก็จะสีดำ สีดำด้าน อันนี้ก็ดำด้านเหมือนกันค่ะ ต่างกันตรงขาแว่นนะคะ ขาแว่นเขาก็จะแต่งป้ายสีดำ สีทองตรงนี้นะคะ มาดูรุ่นต่อไปกันดีกว่าทุกคน รุ่นทรงกลม oversize สไตล์ GIFTGREATS นะคะ จะเป็นยังไงนี่ค่ะรุ่น BT6020 เป็นเบต้าไทเทเนียมนะคะ จะมีสีสีด้วยกัน สีที่กิฟใส่อยู่จะเป็นสีเทาใสนะคะ มีสีเทาใส ดำ สีใสค่ะ สี pink gold และสีใสค่ะ สีเงินค่ะ นี่รุ่นต่อไปนะคะ BH7010 ค่ะ BH7010 เขามาสีสีด้วยกันทาดา รุ่นนี้เป็นเบต้าไทเทเนียม เบต้าไทเทเนียมก็เน้นความเบาอยู่แล้ว สีที่ขายดี เราจะลองสีที่ขายดีนี่ สี pink gold ทาดา ส่วนสีที่รู้สึกว่ามาใหม่มาแรง มันเป็นสีเทาอะเป็นสีเทาเทาอมทอง แปลกๆ แต่ก็สวยดีในแบบสไตล์วินเทจนะคะ นี่ก็จะเป็นสีนี้ ถ้าใครชอบก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นรุ่นเบต้าไทเทเนียมนะคะ รุ่น BH7029 ค่ะ รุ่น BH7029 นะคะ ก็จะทำเป็นคิ้วสีน้ำตาลอันนี้เนาะ ก็คือจะได้ความแบบ cat eye cat eye ในเวอร์ชั่นทรงกลม แกมันปิดคิ้วเลยอะแปลว่าถ้าเกิดเราไม่เขียนคิ้ว อันนี้มันรอดใช่ปะ <laughs> อันนี้คิดว่ารอดชัวร์เพราะว่ามันปิดคิ้วไปเลย นี่สีที่กิฟใส่อยู่นะคะ สีแดงเข้ม แล้วก็สีชมพู อันนี้สีน้ำตาลออกแนวมอคค่า แล้วก็สีดำทองค่ะ BJ7359 ค่ะ นี่ขอเปิดด้วยรุ่นนี้เลยสีนี้ไม่เคยเห็น สีเขียวค่ะทุกคน สีเขียวสไตล์คริสต์มาส สไตล์ winter อ่ะแล้วเขาก็ยังมีสีดำเงิน ดำเงิน สี pink gold ต่อไปเราไปรุ่นสุดท้ายกันแล้ว เย้เย้เย้รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Beta Titanium ค่ะ Beta Titanium 1616 มี 2 สีนะคะ สีเงินกับสี pink gold เดี๋ยววันนี้กิ๊บจะลองใส่สี pink gold ให้นะคะ นี่สี pink gold อันนี้สีเงินค่ะ โอเค ใครชอบรุ่นไหน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ใครชอบรุ่นไหนสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน GIFTGREATS นะคะ แต่ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน GIFTGREATS ค่ะ วันนี้เราก็รีวิวกรอบแว่นใสจาก bolon ให้ทุกท่านครบแล้ว ใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ร้าน GIFTGREATS นะคะ เปิดทุกวันมีบริการทุกสาขารวมถึงช็อปและออนไลน์ค่ะ บ๊ายบาย